วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โรงพยาบาลพิจิตร นายแพทย์ประจวบมงคลศิริ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิจิตร ได้กล่าวว่าระยะนี้สภาพอากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียสติดต่อกันหลายวัน โดยเฉพาะวันนี้และวันพรุ่งนี้ ดวงอาทิตย์โคจรมาใกล้โลกมากที่สุด จะส่งผลให้อากาศร้อน อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นจึงเตือนประชาชนมารักษาสุขภาพและป้องกันโรคที่เกิดจากอากาศที่ร้อนจัด ซึ่งปัจจุบันแพทย์ได้พบผู้ป่วยที่เกิดจากสาเหตุอากาศร้อน ที่มาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลพิจิตรเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะท้องเสียอุจจาระร่วงที่เกิดจากอาหารเป็นพิษ และพบมากที่สุดในแต่ละวัน โรคต่อมาคือโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก โรคผิวหนัง โรคเครียด โรคหวัดฤดูร้อนที่เกิดจากสภาพร่างกายปรับตัวไม่ทัน แต่ที่เป็นห่วงมากที่สุดคือโรคลมแดด เพราะมีโอกาสเสียชีวิตสูง จากสภาวะร่างกายและหัวใจล้มเหลวฉับพลัน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องทำกิจกรรมกลางแดดเป็นเวลานานๆ เช่นกรรมกรก่อสร้าง เกษตรกร นักกีฬากลางแจ้ง ต้องหมั่นรักษาอุณหภูมิร่างกายอย่างต่อเนื่อง หากอุณหภูมิสูงเกินกว่าร่างกายจะทนไหว อาจจะทำให้สมองเกิดอาการช็อก ไม่สามารถควบคุมอวัยวะของตนเองได้ ส่งผลให้หัวใจหยุดเต้นจนอาจถึงกับเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในเด็กและคนชราที่จะนิยมนอนหลับในช่วงกลางวัน ควรหลับนอนในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่อบอ้าวเกินไป
แล้วพอบูดปุ๊บหรือกำลังจะบูดเนี่ยพวกเราก็จะเสียดายพอเสียดายก็จะเอามารับประทาน พอเอามารับประทานก็จะเกิดการ ติดเชื้อในทางเดินอาหารหรือเกิดจากการปนเปื้อนของสารอาหารต่างๆพวกปุ๋ยพวกยาฆ่าแมลงนะครับหรืออะไรก็ตามพวกบิดไทฟอยด์อหิวาตกโรคพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดได้หมด อากาศที่ร้อนมากๆในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี้ยเราจะพบเลยว่า โรคที่เรากลัวที่สุดคือโรคลมแดดหรือที่เราเรียกว่า heat stroke นะครับเวลาที่ความร้อนมันมีมากๆเนี่ย แล้วร่างกายเราไม่สามารถที่จะควบคุมการปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้ก็จะทำให้เกิดร่างกายก็จะรับอุณหภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่สามารถควบคุมได้นั่นเอง เพราะสมองไม่สามารถควบคุมหรือปรับระดับอุณหภูมิในร่างกายให้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาได้ก็จะทำให้สมองเนี่ยเสียการควบคุมอวัยวะภายในทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจเรื่องปอดเรื่องตับเรื่องไตก็จะเกิดภาวะพวกนี้วายหรือคือระบบเสียไปหมด
อย่างไรก็ตาม หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละสองลิตร หรือ สิบ แก้วต่อวัน หรือพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและอย่าหักโหม ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้อีกระดับหนึ่ง ส่วนในช่วงวันนี้เป็นวันที่ดวงอาทิตย์โคจรใกล้โลกมากที่สุด ทางโรงพยาบาลพิจิตรได้ตระหนักถึงสภาพอากาศที่ร้อนจัด จึงได้จัดกิจกรรมคลายความร้อนให้กับผู้ป่วย และผู้มาใช้บริการทางการแพทย์ ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกโดยทำการเสริมพัดลมเพดาน พัดลมตั้งโต๊ะ ตลอดจนเพิ่มจุดบริการน้ำดื่มทั่วโรงพยาบาล อีกทั้งกำชับแพทย์พยาบาลหมั่นคอยดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด โดยการเสิร์ฟน้ำเย็น น้ำหวานสมุนไพร แก่ผู้ป่วยเพื่อคลายความร้อนอีกด้วย
พยายามทำร่างกายให้แข็งแรง ดื่มน้ำนะน้ำสะอาด นะถ้าเกิดต้องทำงานออกแดดเนี่ยน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละสองลิตรถ้าอยู่ในร่มประมาณ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน พักผ่อนในที่ที่พักผ่อนที่ดีนอนให้เต็มที่นะนะตรงนี้สำคัญนะถ้าเราพักผ่อนได้ดีร่างกายออกกำลังกายบ้างนะแต่ไม่ใช่ออกกำลังกายกลางแจ้งกลางแดดเปรี้ยงๆเช้าเย็นเราก็ออกกำลังกายให้ร่างกายเราพร้อมอยู่เสมอทำจิตใจให้สงบนะฮะแล้วก็คิดว่าตรงนี้ถ้าร่างกายเราให้พร้อม นะเราก็จะผ่านภาวะวิกฤตของหน้าร้อนนี้ไปได้อย่างมีความสุขทุกๆคนครับ
ขวัญมงคลเทพนาคินถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน